สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden กับลูกสาวเยดิดกับอักเซนกับเอ็นลาเอลินจ้า สวัสดีค่ะ เย้ เอ้า เย่กับน้อง เย่กับน้อง ก็พากันเล่นจ้ะ หิมะก็ร่วงลงมาอีกแล้วจ้ะ หิมะตก หิมะตก เอ้ย สาวเยดิด <coughs> แม่ก็ไอ หิมะก็ตก ลูกก็เล่นจ้ะ สาวเอดิดจ้า เอดิดหวัดดียังคะ ดิด หวัดดียังเอดิด <coughs> เอลินจ้ะ หิมะก็ตกจังซี้ ตกจากออกจากท้องฟ้า มาจากท้องฟ้า มันมืดจ้ะ ท้องฟ้ามันมืด <laughs> สวัสดีค่ะ เยดิ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มันก็เล่นกันจ้ะ <coughs> เล่นกัน ม่วนหลาย นี่ เส้น เส้นเอ็น เอลินจ้ะ หันหลัง อ้าว สาวเอลินจ้ะ อักตาน้องด้วยลูก เอ้ย จักเพิ่นสิเล่นหม่องใด จักเพิ่นสิเล่นหม่องใดนี่ แต่ลูกรัตนาเด้อจ้า ออกเล่นข้างนอก <laughs> แต่ลูกรัตนานี่ล่ะ เอลินอย่ากวนน้องติล่ะ <coughs> สาวเอลิน <laughs> วิ อย่าติดจ้ะ วิ เอลินจ้ะ มากอดแม่ชอบมา สาวเอดิตนะ เอ้ย ตีลังกาทวน สาวเอดิต ม่วนหลาย เล่นนำกัน สามคน สามสี่คน เล่นนำกัน อีกคนหนึ่งไปซ้อมแบดมินตันจ้ะ โอซากา เพิ่นไปซ้อมกีฬา เหลือสี่คนเล่นข้างนอก มันก็หล่นลงมาจั่งซี้ล่ะ เดิกๆ จ้ะ เดิกๆ แฮงแล้วสิหลายกว่านี้อีก เพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะ มันก็เลยหล่น มันก็เลยหล่น อากาศเย็นก็สิมีสโนว์หิมะ เพิ่นไปเปลี่ยนเอา ไปเปลี่ยนเอา เอ้ย เอ้า เอ้ย สาวเอลินนะจ๊ะ เดี๋ยวมันไปโดนรถนะลูก มันโดน ละเอียดดีจ้ะ เอ้ย เป็นลิ้นนั่นเลย เอ้ย เอ้ย สาวเอียดดิจ้ะ นี่ จะลิ้น อ้าย สาวเอียดดิ เอา อ้าย เอื้อยกับน้อง เอื้อยกับน้อง เฮ้ย เฮ้ย แอคเซน เออ เยดิดที่ลิ้นนั่นเหรอ
Elin, bara akta. Kom igen! Jag vet, vi racear. Vi racear, Elin. Racear!
อย่าดีด อย่าดีดมาลาลูก ไปนั่งตรงนั้นนะ ใกล้ๆ แสง หนึ่ง สอง สาม ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเย็นนี้ด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย